โอ้ยอยู่ฝั่ง
ซื้อมาสามสิบแต่ว่าเขาให้สี่สิบห้าแล้วบ่ครับเนี่ยบ่ทันได้
บ่
ว่าปล่อยบ่ <laughs>
บ่ทันได้ยินเลยเนาะ
เงินแสนหาอยู่แค่เอื้อมครับปล่อยมื้อใดก็ได้บ่ครับ
ได้
เฮ้ยแต่
สูงพร้อม
อันนี้ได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 ้สี่สิบ
แข้งขาครับ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีทุกๆท่านนะครับ
มันจะมาเบิ่งหลาย
วันนี้ก็พาพี่น้องครับมาเยี่ยมชมควายงามเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับเจ้าของเพิ่น
ไปกัน
คนละคน
ซื้อมาคู่เท่าใดก็ครับ
คือมันสามแสน
สามแสนคู่นี่บ่ครับ
คูณ
เป็นควายจักเดือนแล้วครับ
อันนี้แปดที่ได้ที่เขาเข้าแล้ววันที่สิบหก
เนี่ย
ก็ตัวเดียว
สิบหกปีได้เก้าเดือน
อืม
เบิ่งขาเบิ่งแข้งครับ
ลูกลูกลูกตัวนี้นี่
เบิ่งขาเบิ่งแข้ง
ลูกกันลูกขุนเขา
ลูกเขา
ลูกขุนเขา
อืม
ตัวนั้นคือกันบ่ครับตัวไก่ขี้ควายพุ่น
เออเออ
นะครับพี่น้องครับงามครับงาม
โธ่แข้งขา
ขาเนี่ยผม
แล้วซ้ำนี้ได้ตัวใหญ่กว่าหนา
เด้อครับพี่น้องงามครับงามงามครับ
ตัวนั้น นั่นที่เขาแปดเดือน
ตัวนี้ก็ลูกพ่อได้ครับเนี่ย
เขาเอือน
ลูกขุนเขาคือกัน
ใช่พวกนี้
อันนี้ก็
สูงเท่าใดครับนั่น
นี่ร้อยสามสิบสอง
ร้อยสามสิบสองเด้อพี่น้อง
เบิ่งกระโหลกหัวเนี่ย
ครับเบิ่งเบิ่งหน้าตาครับพะ
นั่น อันนั้นร้อยยี่สิบ
หัวเห็นเลย
มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมาเยี่ยมชมควายเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อน้ำแข็งน้ำขาครับ
กระโหลกหัว
ตัวนี้ก็สิบ่ซ้ำกันบ่ครับเนี่ยเห็นบ่ความสูง
บ่อันนั้นร้อยยี่สิบเจ็ด
ตัวนี้ร้อยยี่สิบเจ็ด
เจ็ดเดือนกว่าก็สิเข้าแปด
งามงามงามครับพี่น้องงามงาม
นี่ให้เพิ่นได้เนื้อ
เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งด้านหน้าเลยครับ
เดี๋ยวนั้นมันแค่จังว่าเฮ็ดให้มันปลูกขึ้นแล้ว
บรรยากาศดีครับตรงไร่ตรงหน้าครับพี่น้องโอกาสดีมาเยี่ยมชมเมืองควายเพิ่นครับโอ้หน้าตาสวยครับลูกขุนเขาครับอายุเก้าเดือนเด้อครับ
กระโหลกหัวใหญ่มันสิพวกพวก พวกที่เป็นไง
คู่นี้ได้สามซื้อมาสามแสน ขาขาบักใหญ่เลยครับ
เขามา
แข้งน้ำขามา
เลย อันเขามาให้สี่สิบห้าแล้ว เออ เออมันก็บ่ขาย
โอ้ยอยู่ปาก
ซื้อมาสามสิบ แต่ว่าเขาให้สี่สิบห้าแล้วบ่ครับเนี่ย บ่ทันได้
บ่บ่
ว่าปล่อยบ่
บ่
<laughs>
ได้ยินแล้ว
เงินแสนหาอยู่แค่เอื้อมครับปล่อยเมื่อใดก็ได้บ่ครับ
ได้
โอ้ยแต่ของข่อยเนี่ยตัวนั้นแม่ใหญ่น่ะ เขาเห็นอะไรแสนหนึ่งน่ะเนาะ
ครับเบิ่ง
แม่ลูกเนี่ยยังบ่ขายอยู่
คุณดีไปยังครับเชื่องดีไปยังบ่บ่เตะบ่ถีบบ่ครับ
เนี่ยเขาโลกหัวดีจังวะทำไม
เออนั่นจับ
ครับครับ
แต่ว่าสูตรตัวนี้บ่ได้เขาโลกหัว
ตัวนั้นแม่มันเตี้ยเนี่ย
ตัวงามครับขวัญก็อยู่หม่องพอดีเลยงามงามครับงาม
แม่ก็งาม
ตอนยาว เนี่ย
ถ้าว่านั่นแต่เต็มเต็มที่นี่ สิท่านแม่นั่นบ่ได้เด้อ
เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นให้ยอดยิ้มใส่กล้องครับเพิ่นเห็นว่าเพิ่น แน่นอนขนาด
ตื่นมา
นะ อัน
ไปก็นอนที่อยู่
ยิ้มสวยพร้อม เอา
มาแต่คอกเดียวกันบ่ครับ
ก็เดี๋ยว
งามงามครับพี่น้องงามงาม
อ้ายมัน วันที่สิบเจ็ดได้ ได้อัน
สวยครับสวยพี่น้องเอา
ได้ให้ เขาไปให้อัน เขาไปให้อัน
ว่างๆกับพาพี่น้องต้องมาเยี่ยมชมครับควายงามครับ
ล้านตัว
แต่ว่าเพิ่นเอาเข้าห่มไว้เนาะพี่น้องเนาะ
เก้าละ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงเที่ยงครับ
บ่บ่บ่
หกครั้ง หกครั้งง่ายดี
แดดมันแดดมันเซาครับแล้วเข้าห่มไว้ นั่นนะ
เพิ่นมาเบิ่งกล้วย
หกครั้งดี
เอาแต่ตำบักหุ่งเลย
ตัวนี้ก็เริ่มดีครับมาให้ก็ยิ้มอีกกันว่าไก่ชี้ข้อพร้อม
แล้วแต่
ว่าอยู่ คนงามเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับมาถ่าย
งามผมบ่เก็บมันนี่
ครับเป็นคนงามครับอำเภอเพ็ญเด้อครับ มาเยี่ยมชมเพิ่นได้ครับพี่น้องแต่ตัวงามครับ ยิ้มใจกว้างพร้อมนี่
มันถือเท่านั้นนะถือกัน
ครับ
แล้วเปลี่ยนตัวเก็บมัน
ใจดีครับใจดีแน่ครับ
เอาไว้ถุงถุง
นิ่งกันเนาะ
อืมอันนี้
เกิดนิ่ง
ไก่ชี้ข้อกับอะไรเขาลงครับ
เออไปนั่นนี่
โอ้สมราคาอยู่แล้ว ได้รับ
ฮะ
สมราคาอยู่
ที่แรกออกมาไปก็ว่าแพงคือที่ว่าแพงแค่ที่แพงแค่
แพงเจ้าคนยังมาสี่สิบห้าก็ยังให้เราติ
เออ มันมาเบิ่งบัดนี้เอามันคือเป็นขี้ว่าซั่น
แต่ก็ว่าแต่แพงติ
เออ
อันนี้
ลงรถก็กำไรแสนห้าแล้ว
เออ
ลงรถมาเลี้ยงมาจากเดือนแล้วครับเนี่ย
เอามาเลี้ยงอยู่นี่เดือนหนึง
ได้เดือนหนึงแล้ว อุ้ยหาจะได้ครับเดือนละแสนหาเลี้ยงควาย
ส่วน
ครับแกน้ำขายไงดีปานยังพุ่น ลืมบอกครับตัวนี้ควายเถือกเด้อมา
ถุงเงิน
ครับ
ตัวนี้ชื่อถุงเงินอันนั้นชื่อถุงทอง
เงินมา เงิน โอ
อ๋อ
ตัว้นี้ถุงตัวนี้ซื้อ
ถุงเงินถุงทอง
คือกันแล้ว
ถุงเงิน
ตั้งชื่อแล้วไป
ตัวนั้นซื้อถุงทองครับพี่น้อง
ที่จริงมีชื่อชื่อหมาแต่บัดนี้หมามันตายแล้วเลยใส่ชื่อ
นะ เป็นอะไร
อ่ะยิ้มโซ่อีกเทื่อได้ลูกยิ้มเออยิ้มยิ้มครับยิ้ม
ของข่อยเป็นตั้งชื่อแล้ว
ยิ้มอีกนะเออยิ้ม
ของข่อยจะไปเก็บเงินเก็บทอง
หันหน้ามาพร้อมด้วยยิ้มนะหันหน้ามา ให้พี่น้องเขาเบิ่งดูเอายิ้ม
เข้า งาน งานงานงาน
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชมครับเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
ฝนมีเบิดเลยนะ
สวัสดีครับ